วันนี้เราจะมาทำ Mind Mapping กันแอบ Mind Mapping วันนี้นะคะ หัวข้อ โซเนียสนิกจิก <laughs> หัวข้อแบบ นี่คือฉันเองเนี่ย อ่าทุกคนสามารถที่จะ ทำไปพร้อมโซน่าได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเอามาแชร์กันใน แฮชแท็ก โซนาต้าในรูปแบบของทุกคนค่ะ แก๊งเด็กซนมา ต้องสีร้อนแรง เออสมกับเป็นแก๊งซนซะหน่อย ก้านแรกเลยนะ จะเป็นใครไปได้อีกกัน จะเป็นใครไปได้กันอีก <laughs> ไม่จริงได้ไง อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ใครสนเอา ไม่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 พวกพวกนายแหละ ใช่ นี่ถูกต้อง ถูกต้อง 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 <laughs> นี่คือพลัง ของคนที่ถือปากกาอยู่ยังไงล่ะ <laughs> ฉันละประทับใจ ในตัวพวกนายจริงๆ เอาจริงหลายเรื่องโซน่าก็คิดว่าเฮ้ยคุณโซนาต้าก็คงจะลืมแล้วแหละ ภาพลักษณ์ในความเปิ่นในความเดือดของโซน่าน่ะ บางทีมันก็คงจะเลือนหายไปตามกาลเวลาได้ละมั้ง ไม่จริงเลย ไม่มี ไม่จริง
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ